สวัสดีครับพี่น้อง เพื่อนๆ ชาวโลกทั้งเบิดนะครับเด้อ มื้อนี้พ่อใหญ่สายเลาะบ้านครับ เลาะนำบ้านนำหยังก็เห็นเบิดมื้อก็เลยบ่ได้ไปไส ก็เลยบ่มีแนวเฮ็ด ก็เลยที่ตอนนี้จะมาถ่ายรถแมคโครตักดินใส่รถดำนะครับเด้อ ให้เบิ่งครับพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ตอนรถแมคโครตักครับนี่ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะแต่กี้แต่ก่อนพ่อใหญ่สายก็ สมัยแต่ก่อนก็ โอ้ย สมัยแต่กี้เป็นเด็กน้อยนี่ แล่นนำก้นรถดุด รถแทรกเตอร์ รถแมคโครนี่แหละครับเนี่ย แล่นเบิ่งแล้วสมัยก่อนนะ เมื่อ 40 กว่าปี 50 ปีทางหลังนะครับ เดี๋ยวนี้บ่แล้ว เด็กน้อยบ่ได้มาเบิ่งแล้ว เด็กน้อย แต่บ้านเฮาเอิ้นรถแมคโครครับเนาะ ภาษาไทยเพิ่นว่าเอิ้นแมคโฮ แบ็คโฮเนาะครับเนาะ แมคโฮ แบ็คโฮ ภาษาเว้ากับแมคโครครับ ภาษาพี่น้องลาวเพิ่นเอิ้นรถแมงงอดเด้อครับ เพิ่นว่ารถแมงงอดว่าซั่น รถตัก รถแมงงอดว่าซั่นเพิ่นว่า ใส่ 10 ล้อครับ เพิ่นเฮ็ดถนนอ้อมไฮ่อ้อมสวนเพิ่นครับ ตอนนี้รถแมคโครกำลังตักครับ กำลังค้น เพิ่นเฮ็ดสระพร้อมครับนี่ เฮ็ดสระพร้อม ครับ กำลังมาตักครับ ตักดิน เป็นดินทรายครับ ดินทรายปนดินแม่ลัง ลูกรัง แล้วก็บ่แม่นดินดากครับ บ่แม่นดินเหนียวครับ เป็นดินก้อนโคโลเคเลดิน พู้น หลานก็มานำ หมาน้อย อีหมูกี้ หมูปิ้งนะครับ พนักงานเพิ่น คนแมคโคร คน 10 ล้อครับ นะครับ พี่น้องเด้อ แต่กี้แต่ก่อนน่ะ หว่าง 10 กว่าปี 20 ปี 20 ปีกัน โอ้ เด็กน้อยก็แห่ย่ำย่าพู้นแหละครับ มาเบิ่ง มาหุมเบิ่ง มาหุมเบิ่ง มานั่งเบิ่งสะออนครับ สงสัยมันมาเฮ็ดได้จังใดวะ ถ้าเพิ่นว่า <laughs> รถแมคโครนี่ เอาสาดมาปูนั่งเบิ่งพู้นแหละครับ เขาเจ้าว่า <laughs> บ่เคยเห็นเด้ มันรถ นี่รถเป็นผู้รับเหมาเพิ่นครับ มาจาก หจก. ใดบุครับเนี่ย แต่ว่าก็บ่ได้ถามเพิ่นดอก เห็นก็เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องชมนำครับ เด้ ตักขึ้นมา ตักขึ้นมาครับ นั่นครับ ตักขึ้นครับ ตักขึ้นมาไปใส่รถ 10 ล้อครับ ครับ เต็มครับ เต็ม โอ้ ใส่หลายครับ ใส่หลายครับ ใส่หลาย 10 ล้อ เป็นสวนครับ สวนจูนพูนเลย ครับ มันตักมาครับ ตักมา ตักมา ใส่ครับ ตอนนั้นใส่ผม ครับพี่น้องเด้อ พ่อใหญ่สาย บ่มีแนวอยากให้พี่น้องเบิ่งครับ ก็เลยมันวางมือไว้ครับ วางมือไว้ วางมือไว้ เต็มรถแล้วครับ เต็มรถแล้ว เต็มรถแล้ว เวลาเอิ้นรถแมงงอดครับเพิ่นว่า บ้านเฮาเอิ้นรถแมคโครครับ แมคโคร ภาษาไทยอีหลี เว้าภาษาเว้าเฮาแมคโครเนาะครับเนาะ ภาษาเว้าอีหลี เป็นภาษาเขียนก็ว่าแบ็คโฮเนาะครับ แบ็คโฮว่าซั่น <laughs> สรุปแล้วก็รถตัก รถตัก รถตักดินเนาะครับเนาะ รถตักดินเป็นรถแมคโครครับ โอ้ พุ่นนะครับเด้อ พี่น้องเด้อ หลีกรถไปลูก หลีกรถมา หลีกรถมาเร็ว หลีกรถเร็ว มาเร็ว มาเร็ว เร็ว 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 โอ้ย หลานมานำครับ หลานมานำ หลานครับ หลาน หลีกรถ ไปแล้วครับ ไปแล้ว เพิ่นเฮ็ดทางครับ เอาคลิปนี้ก็มีแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ ก่อนจากก็ฝากพี่น้องได้เด้อครับเด้อ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ได้ครับ ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับเด้อ สวัสดีครับ